The Pine Cafe
cafe มีนกด้วย
อ๋อ จริงร้านน่ารักดีนะเออ
ร้านนี้ที่เขาอยู่ตรงนี้ที่เขาเป็นสวนกระบองเพชรอะ ใช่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 เหมือนเคยเห็นตั้งยานแล้วแต่ก็ไม่ได้มาไม่คิดว่าอยู่ตรงนี้
เออ
ค่ะ
The Pine Farm and Cafe <laughs> เราอเมริกาโน่เย็น
จ้ะ
ยกอะไรก็สั่ง
จ้ะ เห็นหัวมาอีกแล้ว
โดนนะโดนโดนไก่ไล่
<laughs> ได้ดีขนหลุดเลย
<laughs> โอ้ยแม่จ๋าเสียงหวานเลยอ่ะ
โอ้
โอ้
ยโหโชว์ท่ายากเหรอลูก
หล่นหล่นหล่นอ๋อไม่ได้หล่นโชทายา
เอาโชว์ท่ายากอยู่
เนี่ยแกว่งไกวมากเลยอ่ะ แม่จ๋า
คือเป็นคำฮิตที่ต้องพูดใช่ไหม
ใช่
จ๋ากันตลอดเวลา
แม่จ๋า
<laughs> พูดคำอื่นได้ไหม ตัวตัว <laughs> ต้องแต่จะพูดคำอื่นไม่ได้มีเต่าด้วย กระต่าย มีเต่ามีกระต่าย มีทุกอย่างให้เธอแล้ว
เฮ้ย ที่บ้าน
อืม
โอ้โหโอ้โหไม่สนใจเขาไง
เบาลูกเบา เบาได้โอเคโอเคโอเคเบาได้เบาลูก
ไม่สนใจไม่สนใจ
เสียงดังอะเราอะ
ตัวเองที่บ้านเราทำกรงนี้บ้างดีกว่า
เอ๊ะ
แม่จ๋า น่าจะกันงูได้อยู่
โอ้เจ๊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 อย่างนี้เหรอ?
ผมว่าผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่ คนที่อยู่ในกรุงเทพนะหรือว่าใกล้ๆนะควรมานะครับก็คือตลาดน้ำคลองลัดมะยมเนาะแล้วก็มาแวะ cafe น่ารักน่ารักชิคๆนะ น่าจะเป็นเอาใจสายฮิปสเตอร์นะครับที่ชอบเลี้ยงกระบองเพชรแล้วก็กินกาแฟเนาะชื่อร้านอะไรนะอันนี้
The Pine ค่ะ
The Pine Farm and Cafe นะครับก็โอเค ยังไงก็ ขอปิดคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคบ๊ายบาย